สวัสดีครับคุณผู้ชมเช้านี้ก็วันที่สิบสองนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับคุณผู้ชมผมสั่งสินค้าใน line นะครับคุณผู้ชม เขาไม่ส่งให้ผมนะครับถ้าส่งให้ผมผมก็จะลบวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้า ส่งมาแล้วผมก็จะลบวิดีโอนะถ้าไม่ส่งผมก็จะไม่ลบนะครับวิดีโอนี้นะมันเป็นคล้ายๆเหมือนว่า เหมือนจะหลอกลวง ประชาชนทั่วไปนะในไลน์ตัวนี้นะนะครับ สายเข้าป่านะครับเข้าไปดูครับ เข้าไปดูนี่ครับ เข้าไปดูนะครับ ผมสั่งซื้ออะไรอ่าผม ผมทักเข้าไปนะคุณผู้ชมไปดูดูดู เดี๋ยวขอนั่นหน่อย นี่ ทักเข้าไปดูนะครับ อ่าเก็บปลายทางไหม สนใจลูกกระสุนแม็กลูกกระสุนแม็กนี่มัน เป็นใช้กับงานก่อสร้างนะครับมันเป็นคล้ายๆลูกกระสุนจุดสองเอาไว้ยิงเขาเรียกยิง ยิงตะปูนะครับไว้ยิงตะปูนะอยู่แถวไหนเราก็บอกว่าอยู่แถวจังหวัดน่านอำเภอเมืองอาชีพทำสวนยางลูกแม็ก หนึ่งกล่องร้อยบาทอ่าสามร้อยบาทครับอ่าผมก็ถ่ายรูปให้ผมไปดูว่าผมมีตัวตนนะบอกที่อยู่ไปนะครับเก็บเงินไปทาง ไม่เก็บเงินไปทางนะครับต้องจ่ายก่อนนะครับเตรียมส่งของให้ครับสินค้ากี่วันผมเขาก็บอกว่าห้าวันนะครับ บอกเลขบัญชีมาผมจะโอนให้ผมใจถึงนะครับผมจะซื้ออะไรนะครับ ค่าส่งสี่ สี่สิบบาทเป็นสามร้อยสี่สิบนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมก็ให้ใส่ให้ไปนะผมก็ชื่อเกียรติศักดิ์ ขัดงามเบอร์โทรอะไรก็ไปนี่เขาส่งไลน์มาอย่างนี้ครับมันน่าจะเป็นไลน์กรุงไทยเออ แอปแอปเขาแอปอะไร เออแอปนี้มีชื่อเนี่ยเนี่ย วันวิสา ดี ดีอะไรอะรอมอลมดีลมมัส ดีลมมัน เนี่ย ลั่นดี ดีลบวัน ลมวันเออนั่นแหละสแกนจ่ายนะครับ อ่าผมก็จ่ายไปนะคุณผู้ชมนี่นี่ตั้งแต่เมื่อวันที่สองนะวันที่เท่าไหร่ผมสั่งซื้อนี่ดูดูวันที่สองนี่นะ เขาว่าห้าวันตอนนี้มันสิบสองนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สินค้านะครับนี่ นี่เขาก็อ่านไลน์ไปนะนี่ผมส่งเงินให้ไปแล้วนะคุณผู้ชมดีดีดีนะผมไม่สั่งเยอะนะผมทดลองใจก่อนนะครับ ผมผมดูแล้วว่าถ้าไม่ส่งให้ผมผมก็ไม่ว่าอะไรนะผมทดลองใจถ้าถ้าส่งมาผมก็ซื้อตลอดแล้วผมใช้งานก่อสร้างนะครับ นี่ไม่อ่านไลน์นะตอนนี้นี่สินค้าผมยังไม่ได้เลยครับเจ็ดวันผ่านไปแล้วกรุณาส่งสินค้าให้ผมด้วยนะครับแอดมินเนี่ยผมผมถึงให้มารยาทนะคุณผู้ชม นี่ถ้าเจอแบบนี้คุณผู้ชมไม่ ถ้าเป็นขายสินค้าแบบนี้นะครับในไลน์เนี่ยครับ ในไลน์ที่มันจริงใจก็มีครับไม่จริงใจก็มีผมว่าถ้าส่งเก็บเงินปลายทางนี่ผมว่าชัวร์กว่านะครับ แบบนี้ถ้าส่งนี่ดีดีดีนะครับ ที่ผมส่งเงินไปแค่นี้ผมไม่ติดใจแล้วครับคุณผู้ชมแต่อย่าจะไปหลอกลวงกันนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดโดนไปประมาณสักเท่าไหร่นะ พันลายได้เป็นเงินเท่าไหร่นะครับสามแสนกับสี่หมื่นนะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังยามเช้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมทุกท่านครับ